ค่ะ
พูดถึงในช่วงของการประชุมครม.สัญจรนะคะเกาะติดกันได้ตลอดเลยนะคะวันนี้นะคะซึ่งตั้งแต่ท่านนายกลงพื้นที่ตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยระหว่างการลงพื้นที่เมื่อวานท่านนายกแพทองธารชินวัตรและคณะก็ได้มีการพบปะพี่น้องประชาชนมีช่วงหนึ่งค่ะที่ท่านนายกก็ได้กล่าวกับพี่น้องชาวพัทลุงเพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจด้วยนะคะว่า ความกินดีอยู่ดีของประชาชนคือความสำเร็จของรัฐบาลพี่น้องทุกคนไม่ต้องห่วงนะคะท่านนายกบอกว่ารัฐมนตรีทุกคนทำการบ้านมาเต็มที่เพื่อแก้ปัญหาให้ชาวพัทลุงและในโอกาสตรวจติดตามการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาบริเวณทะเลน้อยอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงนะคะท่านก็ย้ำนะคะว่าดีใจที่ได้มาพบปะพี่น้องประชาชนท่านบอกก่อนมารัฐมนตรีทุกท่านทำการบ้านมาอย่างดีแล้วก็วันนี้มารับทราบปัญหาอุปสรรคโดยตรงซึ่งจะทำให้สามารถนำไปสู่การแก้ไขปัญหาได้ตรงจุดแล้วก็บอกว่าถ้าวันนี้พี่น้องประชาชนรวยรัฐบาลก็แข็งแรงไปด้วยประเทศก็แข็งแรงไปด้วยดังนั้นความกินดีอยู่ดีของประชาชนจึงถือเป็นส่วนสำคัญที่สุดและเป็นความสำเร็จของรัฐบาลด้วยนะคะ
ค่ะ
ท่านนายกมีบรรยากาศเมื่อวานที่ ไปลงพื้นที่หลายจุดเนาะ
ค่ะ
ทั้งในย่านตลาดแล้วก็ลงพื้นที่ทะเลน้อยจังหวัดพัทลุงติดตามการจัดการน้ำทะเลสงขลาน้ำทะเลสาบสงขลายืนยันว่ารัฐบาลพร้อมดูแลให้ประชาชนมีความกินดีอยู่ดีขณะที่ท่านนายกเองก็ มีช่วงพูดคุยคือสามีท่านก็เป็นคนใต้ด้วย
อาใช่ค่ะ
นะคะก็มีความน่ารักเห็นบอกชาวบ้านเนี่ยมีมอบของที่ระลึกให้ท่านนายกอุ๊งอิ๊งเยอะเลย
อืม ค่ะ
ค่ะ
ก็มีหลายท่านนะคะที่ดักรอมารอพบเจอท่านนายกนะคะไม่ใช่
ค่ะ
มาพบเจอมาดูหน้ากันเฉยๆก็ยิ่งดีนะไม่ต้องพกอะไรติดมือให้ก็ได้ค่ะ
ใช่ท่านนายกก็มีช่วงพูดคุยภาคเอกชนเพื่อจะสนับสนุนการถ่ายทอดองค์ความรู้ให้แก่เกษตรกรพร้อมเดินหน้าเจรจา FTA กับประเทศคู่ค้าเพื่อสินค้าไทยด้วยนะคะ
ค่ะ
มีหลายประเด็นด้วยนะที่เป็นบรรยากาศความน่ารักน่ารักมีเด็กๆกับคุณพ่อเนี่ยไปมอบของที่ระลึกให้ท่านนายกอุ๊งอิ๊งด้วย
อา ค่ะ ใช่
น่ารักจริงๆนะคะท่านเองก็ยังได้
ค่ะ
บอกแหละค่ะเหมือนที่บอกว่าความกินดีอยู่ดีของประชาชนจึงถือเป็นส่วนสำคัญที่สุดและเป็นความสำเร็จของรัฐบาลนะคะ